นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับคลิปนี้นะครับจะพาท่านไปรู้จักกับอะไหล่ชิ้นหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในเครื่องยนต์เล็กทางการเกษตร ในรถมอเตอร์ไซค์ในรถยนต์ในรถกระบะ นะครับอะไหล่ชิ้นนี้นะครับมีความสำคัญนะครับนะมีผลต่อการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับมีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง มีผลต่ออัตราเร่งนะครับ อะไหล่ชิ้นนี้หลายๆคนมองข้ามนะครับไม่เห็นความสำคัญของมันนะทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วตัวผู้ใช้รถเองเนี่ยก็สามารถที่จะ service บำรุงดูแลรักษาทำความสะอาดถอดเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ อะไหล่ชิ้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าไส้กรองอากาศ นะครับไส้กรองอากาศ ไส้กรองอากาศนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับไส้กรองอากาศนะครับจะทำหน้าที่กรองฝุ่นผงและสิ่งสกปรกต่างๆที่ปะปนอยู่ในอากาศ ก่อนที่จะให้อากาศเนี่ยนะครับไหลผ่านตัวคาร์บูเรเตอร์ นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างผมจะทำคลิปเกี่ยวกับวงจรการทำงานของคาร์บูเรเตอร์ให้นะครับ ในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยก็จะมีวงจรต่างๆนะครับหลายวงจร นะเราคงคุ้นเคยกับคำว่านมหนู นะเราลองไปดูหนูตัวเล็กๆที่อยู่ตามบ้านนะครับ แล้วตัวไหนมันตายลองไปจับดูนมมันนะครับนมมันเล็กไหมครับนมมันเล็กติดเดียวเองนะครับเพราะนั้นไอ้นมหนูต่างๆที่อยู่ในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยรูมันเล็ก ถ้ามันมีฝุ่นผงสิ่งสกปรกต่างๆเข้าไปเนี่ยก็จะเกิดการสกปรกอุดตันทำให้ชิ้นส่วนต่างๆที่ต้องมีการเคลื่อนไหวในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยเกิดเป็นรอย นะครับอันนี้คือคาร์บูเรเตอร์แบบ วี เอ็ม หรือคาร์บูเรเตอร์แบบลูกชัก ถ้ายิ่งเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบ เอส ยู หรือ ซี วี หรือที่เราเรียกกันว่าคาร์บูสุญญากาศคาร์บูไดอะแฟม อันนี้ถ้าถอดไส้กรองอากาศออกยิ่งสร้างความเสียหายให้กับคาร์บูเรเตอร์มากกว่าแบบที่หนึ่งอีกนะครับเพราะว่ามันมีแผ่นไดอะแฟมอยู่ ตัวแผ่นไดอะแฟมกับลูกเร่งนะฮะของคาร์บูเรเตอร์แบบ เอส ยู นะครับนะ บางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยของแท้นะครับชุดหนึ่งก็คือพันกว่าบาท เวลาเราไปเปลี่ยนลูกเร่งหรือไดอะแฟมของเทียมไปเนี่ยประสิทธิภาพก็ได้ไม่เหมือนเดิม นะนั้นไส้กรองอากาศเนี่ยสำคัญนะครับ แล้วถ้าเกิดในปัจจุบันถ้าเป็นรถหัวฉีด นะอากาศเนี่ยนะครับก็จะต้องผ่านตัวนี้นะครับอันนี้คือตัวเรือนลิ้นเร่ง ซึ่งในตัวเรือนลิ้นเร่งเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ อย่างน้อยเลยนะครับหนึ่งตัวก็คือนะครับเซ็นเซอร์ลิ้นเร่งนะ ที พี Sensor ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันอากาศเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศ นะครับ ถ้ารุ่นใหม่ขึ้นมาก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือตัว ไอ เอส ซี นะครับ Idle Speed Control นะครับเป็นตัวที่ทำหน้าที่ปรับหรือควบคุมรอบเดินเบาให้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านถอดไส้กรองอากาศออกสิ่งสกปรกที่วิ่งผ่านตามที่ผมกล่าวมาก็จะมาสร้างความสกปรกและความเสียหายให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ นะครับในอนาคตท่านใช้ไปมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนอันนี้ผมยืนยันได้เลยครับนะฮะ เพราะนั้นตอนนี้เรารู้ละ นะไส้กรองอากาศทำหน้าที่อะไรนะครับเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้กลัวเชื้อโรคนะครับจะเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเครื่องยนต์ไม่กลัวนะ เข้าไปในเครื่องยนต์เดี๋ยวพอถึงจังหวะจุดระเบิดอุณหภูมิข้างในเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันองศาเซลเซียสเชื้อโรคตายหมด นะแต่เครื่องยนต์เนี่ยมันกลัวมากเลยนะครับคือสิ่งสกปรกเพราะว่าจะสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนต่างๆที่ขี้ฝุ่นมันวิ่งผ่านเข้าไป นะอันนี้เป็นลูกสูบของมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ สาเหตุที่ลูกสูบเป็นรอยอย่างเงี้ยอาจจะเนื่องจากอาจจะเนื่องมาจากระบบหล่อลื่นมีปัญหาระบบระบายความร้อนมีปัญหาและส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ได้ใส่ไส้กรองอากาศด้วยนะครับ นั้นจะทั้งสองจังหวะจะทั้งสี่จังหวะถอดไส้กรองอากาศออกเนี่ยมีปัญหาต่อชิ้นส่วนนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูต่อว่าไส้กรองอากาศเนี่ยนะครับมันมีอยู่กี่แบบหรือมันมีอยู่กี่ประเภทนะครับไส้กรองอากาศเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองแบบ หนึ่งเป็นไส้กรองอากาศแบบเปียกนะครับผมยกตัวอย่างอันนี้นะครับอันนี้เป็นไส้กรองอากาศของรถมอเตอร์ไซค์สมัยก่อน นะอันนี้คือฟองน้ำ สาเหตุที่เรียกว่าไส้กรองอากาศแบบเปียกเพราะว่าเวลาจะนำไปใช้งานเนี่ยนะครับไส้กรองแบบนี้จะต้องมีการชุบนะน้ำมันเครื่องหรือน้ำมัน ทู ที นะการชุบน้ำมันเครื่องหรือน้ำมัน ทู ที ก็คือเพื่อให้ไส้กรองตัวเนี้ยมันดักจับขี้ฝุ่นได้ดีขึ้น ไส้กรองแบบนี้ไม่มีการกำหนดอายุการใช้งานนะครับใช้ไปได้เรื่อยๆนะแต่จะต้องมีการถอดออกมาซักล้างทำความสะอาด ทีนี้เมื่อไม่ได้มีการกำหนดอายุการใช้งานและหลายท่านคงเคยเจอนะครับตัวท่านเองหรือรถลูกค้าเนี่ยใช้จนกระทั่งไส้กรองฟองน้ำเนี่ยมันเปื่อยจนยุ่ยเป็นซาก แล้วก็ไหลไปกองรวมอยู่ตรงคาร์บูเรเตอร์นะทำให้วงจรต่างๆในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยสกปรกแล้วก็อุดตัน นั้นในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะไม่ใช้ไส้กรองที่เป็นฟองน้ำแบบนี้กันแล้ว นะย้ำนะครับไส้กรองแบบนี้ไม่มีการกำหนดอายุการใช้งานแต่ต้องมีการถอดออกมาซักล้างทำความสะอาด ไส้กรองแบบนี้นะครับถ้าใครยังใช้อยู่นะครับในรถของท่านของแท้เนี่ยอันละแค่หลักสิบถ้าอย่างแพงเนี่ยก็ร้อยกว่าบาท นะบางท่านขี้เหนียวนะครับนะไปซื้อไอ้ฟองน้ำล้างจานที่มันเป็นฟองน้ำแบบรูพุนเยอะๆรูพุนใหญ่ๆแทบจะดักจับขี้ฝุ่นอะไรไม่ได้นะครับ นะใช้ให้ถูกชนิดถูกประเภทด้วย มาดูไส้กรองแบบเปียกอีกแบบหนึ่งนะครับแบบเนี้ยเราจะเห็นพบเห็นอยู่ในพวกเครื่องยนต์ทางการเกษตร นะครับถ้าองค์ประกอบครบๆของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ในอ่างนี้ในถ้วยนี้นะครับจะต้องมีน้ำมันเครื่องอยู่ นะครับ น้ำมันเครื่องก็จะมีระดับบอกอยู่นะครับว่าต้องเติมไปที่ระดับเท่าไหร่ แล้วเวลาใช้งานไปไอ้ขี้ฝุ่นเนี่ยนะครับมันจะไปจมอยู่ในน้ำมันเครื่องที่ดักอยู่ตรงเนี้ยจะต้องมีการถอดเทล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วที่ด้านด้านบนนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับฝอยขัดหม้อ นะครับ การทำงานของไส้กรองแบบนี้ก็คือนะครับอากาศเนี่ยนะครับ นะเขาจะวิ่งเข้าไป วิ่งมาทางนี้นะครับแล้วก็ไปวิ่งผ่านไอตัวฝอยขัดหม้อ นะครับส่วนไออากาศที่สกปรกเนี่ยนะครับก็คือขี้ฝุ่นเนี่ยจะเจอน้ำมันเครื่องตรงเนี้ยนะครับมันดักจับเอาไว้ นะฮะแล้วอากาศที่สะอาดเนี่ยถึงจะถูกจ่ายเข้าไปที่ห้องเผาไหม้ ไส้กรองอากาศแบบนี้เราไม่ได้ใช้กับพวกมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะเนี่ยมันเป็นยานพาหนะที่ต้องมีการเคลื่อนที่มีการเลี้ยวขึ้นเลี้ยวลงขึ้นเนินลงเนินนะครับถ้าใช้ไส้กรองอากาศแบบนี้น้ำมันเครื่องนะครับมันก็จะเกิดการหกล้นนะครับทำให้เปิดเลอะเทอะ ส่วนใหญ่จะใช้อยู่ในพวกเครื่องยนต์ทางการเกษตร นะครับอันนี้ก็ไม่มีอายุการใช้งานนะครับโดยเฉพาะอันเนี้ยมันแทบจะไม่พังเลยแต่ว่าจะต้องมีการถอดออกมาล้าง นะครับทำความสะอาดอันนี้จะต้องถอดมาล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ นะเติมมากเติมน้อยก็มีผลต่อประสิทธิภาพในการดักจับฝุ่นละออง เขียนนะครับตรงนี้นะครับไส้กรองอากาศแบบเปียก ทีนี้เราไปดูไส้กรองอากาศอีกแบบหนึ่ง ขออนุญาตวางก่อนนะครับ ในปัจจุบันนะครับเราจะใช้ไส้กรองอากาศแบบแห้ง นะครับไส้กรองอากาศแบบแห้งก็คือเป็นไส้กรองที่ทำมาจากกระดาษ อันเนี้ย จะมีการกำหนดอายุการใช้งาน นะครับเท่าที่ผมไป ศึกษาดูนะครับโดยส่วนใหญ่ในในเมืองไทยเนี่ยก็จะบอกว่าให้เปลี่ยนทุกๆระยะทาง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร อันนั้นคือมาตรฐานจากโรงงาน แต่ถ้าเกิดท่านขับขี่ในทางที่มีฝุ่นมากๆท่านอาจจะเปลี่ยนก่อน หรือถ้าเกิดท่านบอกว่าถนนหนทางที่ท่านใช้รถเนี่ยค่อนข้างจะสะอาดท่านอาจจะยืดไปจาก หนึ่งหมื่นหกพัน เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน จนกระทั่งได้เต็มที่ผมว่าไม่น่าจะเกิน สองหมื่น กิโลเมตรนะท่านก็สมควรจะต้องเปลี่ยน นะมีกำหนดอายุการใช้งานนะครับทีนี้ก่อนครบกำหนดอายุการใช้งานถ้าท่านคิดว่ามันสกปรก ไส้กรองกระดาษแบบนี้ท่านสามารถถอดออกมาเป่าทำความสะอาดได้ นะครับเวลาถอดออกมาเป่าทำความสะอาดถ้าตามหลักการนะครับคือเขาจะให้เป่าจากทางด้านหลัง นะเป่าย้อนออกไปแต่ถ้าเป่าย้อนออกไปจริงๆมันก็เป่าไม่หมดนะครับบางทีเราก็อนุโลมมาเป่าทางด้านหน้าบ้างนะครับบางทีตามหลักการมันก็ไม่ได้เกลี้ยงเก่า นะแต่เวลาไปสอบแข่งขันอะไรก็แล้วแต่คือต้องเป่าจากทางด้านหลังย้อนออกไป นะ อ่ะทีนี้ดูต่อไปนะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับรถมอเตอร์ไซค์ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นระบบหัวฉีด ไส้กรองอากาศที่ใช้เนี่ยก็ยังเป็นไส้กรองกระดาษเหมือนเดิม แต่จะมีความพิเศษกว่าไส้กรองกระดาษ กับรถที่ใช้ในคาร์บูเรเตอร์ นะมีกำหนดอายุการใช้งานเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันก็คือนะครับไส้กรองอากาศในรถคาร์บูเรเตอร์เนี่ยจะเป็นกระดาษแบบธรรมดา แต่สำหรับไส้กรองอากาศที่ใช้กับรถที่เป็นระบบหัวฉีดจะเป็นไส้กรองกระดาษ แล้วมีการเคลือบน้ำยาเอาไว้ นะครับ น้ำยาที่เคลือบเอาไว้นะครับที่ไส้กรองตัวเนี้ย จะช่วยดักจับฝุ่นละอองที่มีอนุภาคเล็กๆนะครับพูดง่ายคือจะมีประสิทธิภาพดีกว่าไส้กรองอากาศแบบกระดาษธรรมดาแบบนี้ ทำไมถึงต้องเคลือบน้ำยาเพื่อดักจับฝุ่นละอองชิ้นเล็กๆก็เนื่องจากว่า นะในตัวเรือนลิ้นเร่งที่ผมกล่าวไปเมื่อสักพักหนึ่งมันมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ เซ็นเซอร์พวกนี้เวลามันทำงานมันต้องการความแม่นยำเที่ยงตรงนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ฝุ่นละอองเล็กๆเข้าไปนะครับตัวเซ็นเซอร์จะสกปรก เมื่อตัวเซ็นเซอร์สกปรกเซ็นเซอร์ก็จะทำงานและส่งสัญญาณไปที่กล่อง อี ซี ยู หรือ อี ซี เอ็ม แบบผิดๆฝุ่นละอองเล็กๆสร้างความเสียหายให้กับตัวลิ้นปีกผีเสื้อหรือลิ้นเร่งได้ เพราะฉะนั้นในรถหัวฉีดถึงต้องใช้ไส้กรองอากาศแบบกระดาษที่มีการเคลือบน้ำยาเอาไว้ นะครับ ทีนี้ในยุคสมัยแรกๆนะครับที่รถมอเตอร์ไซค์หัวฉีดเนี่ยเข้ามาเริ่มจำหน่ายและแพร่หลายในเมืองไทย บริษัทผู้ผลิตเนี่ยนะครับเขาจะมีคำเตือนนะครับนะพิมพ์หรือหล่อมาให้อยู่ที่ไส้กรองกระดาษเลยนะครับอ่านะครับ ถ้าผมอย่างนี้ท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะ อย่างนี้หน่อยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังกันละกันนะครับเขาบอกว่าคำเตือน ห้ามทำความสะอาดไส้กรองโดยเด็ดขาดไส้กรองอาจเสื่อมหรือเป็นผลให้เครื่องยนต์เสียหายได้ มีคำถามนะครับอ้าว ทำไมไส้กรองอากาศแบบนี้เป่าได้ ไส้กรองแบบนี้ไม่มีน้ำยาเคลือบ ท่านเป่าได้ แต่ไส้กรองแบบนี้ที่เขาห้ามเป่าห้ามทำความสะอาดก็เพราะว่ามันมีน้ำยาเคลือบอยู่ พอเวลาเราเอาลมไปเป่า ไอ้น้ำยาที่มันเคลือบอยู่ที่กระดาษมันจะถูกเป่าออกไปกระจายออกไป ทำให้ประสิทธิภาพในการกรองและดักดักจับฝุ่นละอองเล็กๆเนี่ยลดลง และเมื่อไส้กรองแบบนี้มันมีการเคลือบน้ำยาอยู่นะครับกระดาษพวกนี้ค่อนข้างจะเปียกนุ่มกว่า ถ้าท่านใช้ลมแรงๆไปเป่าอาจจะทำให้กระดาษเนี่ยมันฉีกหรือขาดได้ นะครับ ช่างหลายๆคนบอกผมเป่ามาเยอะแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอันนั้นก็เรื่องของท่าน นะครับนะคนที่มีความคิดสติปัญญาจะต้องคิดตามในสิ่งที่บริษัทเขาบอกมา หมอแพทย์บอกว่าอย่าสูบบุหรี่นะครับ เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยมีสารพิษเนี่ยเป็นสิบนะเป็นหลายสิบชนิดเลยนะครับ ท่านก็บอกว่าเนี่ยผมสูบมาตั้งหลายปีแล้วไม่เห็นผมเป็นอะไรเลยโรคปอดผมก็ไม่เป็นมะเร็งปอดผมก็ไม่เป็นเกี่ยวกับหลอดลมผมก็ไม่เป็นใช่ครับนะตอนนี้ท่านยังไม่เป็นครับแต่สารพิษเนี่ยจะเข้าไปสะสมอยู่ในร่างกายของท่าน ท่านลองไปเอ็กซเรย์ปอดดูได้เลยครับว่า พวกที่สูบบุหรี่เนี่ยปอดดำครับปอดเป็นจุดๆๆทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเชื่อเชื่อคำเตือนตรงที่อ่าโรงงานเขากำหนดมานะครับอ่าอะไหล่ชิ้นนี้ราคาแค่หลักสิบไปปลายหรือร้อยกว่าบาทมันไม่ได้แพงมากมายนะครับแล้วใช้กันได้ตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึงท่านจะยืดไป สองหมื่น ก็แล้วแต่แต่ตามมาตรฐานก็ตามที่ผมบอกไปโดยส่วนใหญ่คือ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับ อันเนี้ยเป็นไส้กรองของโซนิกอันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว อันแน่นอนนะครับผ่านการใช้งานมาแล้วมันก็ต้องดำและสกปรกนะก็เปลี่ยน อันนี้คือของใหม่ ท่านเห็นไหมครับ ของใหม่กระดาษจะค่อนข้างสะอาด ของเก่า ก็แน่นอนครับมันดักจับสิ่งสกปรกนะสิ่งสกปรกก็จะฝังอยู่ในเนื้อกระดาษพอครบกำหนดแล้วท่านจะเป่ายังไงนะครับมันก็ไม่เกิดประโยชน์เปลี่ยนครับ นะไปดูคลิปที่ผม สอนการเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับโดยส่วนใหญ่การเปลี่ยนไส้กรองอากาศก็หลักๆเลยก็คือไขควงแฉก นะครับ อ่ะผมให้ดูอันนี้นะครับอันนี้เอามาจากสกูปี้อ่าโทษนะครับพวกคลิกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้คือของเก่าผ่านการใช้งานอันนี้คือของใหม่ ก็แน่นอนครับมันสกปรกนะมันก็เลยต้องดำ อ่ะทีนี้ผมให้ดูอันนี้นะครับ อันนี้ คือรถที่ผมใช้งานอยู่นะครับผมใช้ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ อยู่นี่คือของใหม่ แล้วตามกำหนดนะครับในคู่มือบอกให้เปลี่ยนทุก หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับทีนี้ผมจะลองยืดดูนะครับผมยืดไปอีก สองพัน ถนนที่ผมขับโดยส่วนใหญ่คือเส้นเพชรเกษมเส้นเอกชัยถนนค่อนข้างจะสะอาดนะครับมีเจ้าหน้าที่กทมเขามากวาดขยะทุกเช้าดูนะครับผมลองยืดจาก หนึ่งหมื่นหกพัน ไปเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะไม่ได้ขี้เหนียวนะครับแต่จะลองทดสอบดูว่าโอ้ หมื่นแปดพัน นี่เป็นไง นะฮะดำปีเลยนะครับไม่ต้องเป่านะครับไม่ต้องล้างนะครับเปลี่ยนเลยครับหลักสิบไปปลายหลักร้อยต้นๆนะครับ อ่ะ แล้วอันนี้นะครับผมให้ดูเป็นตัวอย่าง นะ จริงๆมันสกปรกเยอะมากมายกว่านี้เลยนะครับแต่ผมเนี่ยล้างทำความสะอาดโดยรอบไว้เพื่อใช้สอนนักศึกษา อันเนี้ยเป็นรถ Honda น่าจะเป็นคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับหนึ่งร้อยสิบ ไอ รถคันนี้เป็นของอ่าพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งนะครับเขามาหาหมอที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะครับ แล้วเขาก็เลยถือโอกาสเนี่ยแวะขับรถมาให้ผมดูแล้วก็มาบ่นให้ผมฟังว่าครูช่วยดูรถให้หนูหน่อยติดยากมากเลยเบาก็ดับกินน้ำมันมากเลยนะครับผมก็บอกว่าอ่าโอเคเดี๋ยวให้นักศึกษาเขาตรวจสอบให้ นะครับ เชื่อไหมครับว่าเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ย ไปเล่าอาการแบบเนี้ยให้ช่างละแวกแถวแถวโรงเรียนหลายร้านเนี่ยนะครับช่างทำอะไรถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายอะไรพวกนี้ แต่ไม่เคยมีช่างร้านไหนนะครับถอดไส้กรองอากาศรถเขาออกมาดู ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับอาจจะถอดมาแล้วแต่วางยาเอาไว้หรือเปล่าผมตอบแทนตรงนี้ไม่ได้ นะครับนั้นผมก็ให้นักศึกษาถอดนะพอถอดมาปุ๊บผมก็ยื่นไส้กรองให้เขาดูเนี่ยคุณดูสิครับเนี่ย ไส้กรองอากาศของคุณเนี่ย ผ่านช่างมากี่ล้านทำไมช่างไม่ไม่ถอดไส้กรองอากาศมาเช็ครถติดยากเดินเบาไม่ได้กินน้ำมันทำไมช่างไม่ถอดไส้กรองอากาศมาเช็ค หรือว่าเห็นเป็นสุภาพสตรีแล้วจะวางยาเอาไว้กินเอาไว้กินเงินเยอะๆนะผมไม่ได้ไปโจมตีช่างนะฮะช่างดีๆก็มีนะครับช่างขี้โกงก็มีเยอะ นะก็เลยลองถามว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับถ้าของใหม่มาลักษณะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะบอกของใหม่เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเปลี่ยนไหมครับโอ้ต้องเปลี่ยนสิครับครูไม่เปลี่ยนได้ยังไงนะครับ นะ รถคันนี้ใช้อยู่แค่ตรงสมุทรสาครเนี่ยนะครับแถวแถวคลองมะเดื่อตรงนี้เองนะครับสภาพถนนก็ไม่ได้เลวร้ายเหมือนต่างจังหวัดเลยนะครับดูนะยังมีสภาพขนาดนี้เลย อ่ะทีนี้มาดูอันนี้บ้าง อันนี้พวกสายวัยรุ่น ผมถามว่า มันเกิดประโยชน์อะไรไหมครับ นะผมไม่ได้มาตัดของเขาออกนะครับนะเวลาซ่อมรถเนี่ยรถวัยรุ่นจะเจออย่างนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ นะพอเวลาเราเปลี่ยนให้เขาแล้วส่วนใหญ่ก็คือทิ้งเป็นขยะเก็บไว้ก็รกห้องนี้คือเก็บไว้เป็นสื่อประกอบการสอน ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ และหลายคนอาจจะแย้งว่าอ้าวครูครับแล้วทำไมรถแข่งเขาถึงไม่ต้องใส่ไส้กรองอากาศ รถพวกนั้นเขาโมดิฟายเครื่องยนต์มา ความต้องการใน ไอ ดี มันมากขึ้น นะครับ พื้นแท็กพื้นสนามที่เขาขับเนี่ยมันแห้งมันสะอาดมันโล่ง แล้วรถแข่งเขาไม่ได้มาวิ่งกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เขาแข่งกันแค่ไม่กี่นาทีหรือชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็เลิกเขากลับร้านไปซ่อมบำรุงเพื่อเตรียมแข่งสนามต่อไป นั้นเขาถอดได้ไม่ต้องใส่ได้ไส้กรองอากาศแต่รถในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยนะครับถอดไปแบบเนี้ยไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับมีแต่โทษเปล่าๆ เพราะฉะนั้นนะครับไส้กรองอากาศเนี่ยนะครับสำคัญนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับผมจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับไส้กรองอากาศมีอยู่สองแบบคือแบบเปียกกับแบบแห้ง แบบเปียกที่เราเห็นในมอเตอร์ไซค์ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นฟองน้ำไม่ต้องไปสนใจรูปทรงนะครับจะเป็นแผ่นหรือเป็นกลมๆก็แล้วแต่อันเนี้ยมีอายุการใช้งาน สามารถถอดมาซักล้างทำความสะอาดได้ถ้าหมดสภาพให้เปลี่ยนใหม่ อีกแบบหนึ่งจะเป็นไส้กรองอากาศแบบแห้ง ที่ใช้กับรถคาบูนะครับจะเป็นกระดาษธรรมดา อันนี้มีกำหนดอายุการใช้งานนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเป่าทำความสะอาดได้ครบกำหนดเปลี่ยน นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีเป็นรถหัวฉีดรุ่นใหม่ๆนะครับไส้กรองกระดาษ นะครับ จะเคลือบน้ำยามาให้ มีกำหนดอายุการใช้งานนะครับถ้ามันสกปรกก็คือเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องไปเป่ามัน นะครับท่านลองดูนะครับเดี๋ยววันนี้หลังจากดูคลิปของผมเนี่ยท่านลองไปถอดหรือไส้กรองอากาศของท่านดู แล้วท่านก็ไปซื้อของใหม่มาเปลี่ยนนะครับเน้นเลยนะครับไปซื้อของแท้นะครับ นะท่านจะช้ำใจนะครับผมสมมุติว่าอันนี้ของแท้คือร้อยหนึ่ง ท่านไปให้ร้านร้านหนึ่งช่างเขามีจรรยาบรรณเขาถอดใส่ให้ท่านเขาเก็บร้อยห้าสิบบาทรวมค่าแรงไม่แพงหรอกนะครับบางรุ่นมันก็รื้อยากพอสมควร แต่ท่านจะช้ำใจมากเลยครับ ไปบางร้าน เอาไส้กรองอากาศของเทียมมาใส่ให้ไส้กรองของเทียมอันละห้าสิบบาท แต่ช่างถอดใส่เสร็จคิดร้อยห้าสิบบาทราคาเท่ากับไส้กรองอากาศของแท้เลยนะครับที่โรงเรียนจะเจอเยอะนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนมาหนูเพิ่งเปลี่ยนมาแท้ด้วยช่างบอกหรือออกมาครับของเทียมครับเอาให้ดูนะฮะแท้กับเทียมเป็นอย่างไร นะครับสำคัญเลยนะครับนะฮะถ้าเปรียบเหมือนตอนนี้ก็คือมีโควิด สิบเก้า ระบาด นะครับท่านยังต้องใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยนะครับถ้าท่านไม่ใส่ท่านก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด หน้ากากหรือหน้ากากหรือผ้าที่ท่านใส่พอใช้แล้วเนี่ยท่านก็จะต้องทิ้งถ้าเป็นผ้าก็ไปซักล้างทำความสะอาดใช้ต่อไปจนกว่าจะหมดสภาพไส้กรองอากาศก็เช่นกันนะครับ นะต้องมีการทำความสะอาดบางรุ่นแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่เมื่อครบกำหนดอายุการใช้งาน นะนั้นผมก็หวังว่าคลิปเรื่องของไส้กรองอากาศเนี่ยนะครับน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับท่านที่คิดจะบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ของตัวเองนะครับ เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ตามที่ผมบอกไปนะครับ ท่านต้องอ้างอิงจากตัวนี้ก่อน ผมเองไม่ใช่ผู้ผลิตนะผมก็ไม่ได้เก่งกับวิศวกรโรงงานนะครับเป็นผู้ที่แค่เอาความรู้มาถ่ายทอดให้กับนักศึกษานะครับที่คู่มือนี้เขาเขียนไว้เลยนะครับว่า คู่มือผู้ใช้ โปรดศึกษาคู่มือนี้ให้เข้าใจ ก่อนการใช้การขับขี่ นะถ้าท่านอ่านภาษาไทยออกท่านสมควรจะอ่านและศึกษา จะมาบอกว่าโอ้ยผมใช้รถมาเยอะแยะแล้วนะครับนะใช้มาไม่รู้กี่คันต่อกี่คันแล้วประโยคนี้นะครับยิ่งฟังแล้วยิ่งบอกถึงความรู้และภูมิปัญญาตัวเองเลย ผมขับพังคามือมาไม่รู้ต่อกี่คัน ผมขับพังคาตีนนะพูดไม่สุภาพนะครับผมขับพังคาตีนมาไม่รู้กี่คัน บ่งบอกเลยครับว่า คุณแค่ขับรถได้แต่คุณบำรุงดูแลรักษารถไม่เป็น นะครับเพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ